สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบ่าวภูไทเนาะครับพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นได้ออกมาโพสต์เนาะครับพี่น้องว่าบ่มีความสุขในการเฮ็ดงาน เพราะว่าเพิ่นโดนว่าโดนด่าเรื่องนี้ครับพี่น้อง เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บ่าวภูไทโพสต์ตัดพ้อ ไม่มีความสุขในการทำงาน เพราะว่าสาเหตุเรื่องนี้ FC แห่ส่งกำลังใจ สาเหตุอะไร ป๊าด พี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ทางบ่าวจุ้นนะครับ บ่าวภูไท ใจเกินร้อยสตูดิโอนะครับพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ผมกลายเป็นโรคซึมเศร้า มันกลัวไปหมดทุกอย่าง แต่ก่อนไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ ผมจะเข้าไปทักทายพี่ๆในกลุ่ม พูดคุย เอนจอย สนุกเฮฮานะครับ แต่ตอนนี้ผมแทบจะไม่เข้าไปดูคอมเมนต์เลย แต่ก็ต้องเข้าไปดูเผื่อพี่ๆเขาต้องการให้โฟกัสตรงไหนนะครับ ไม่มีความสุขในการทำงานเลยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุเกิดจากกลุ่มคนที่ด้อยค่าผม ดูถูกอาชีพผม สารพัดคำด่านะครับ ก็คือเว้าง่ายๆพี่น้อง เพิ่นถืกด่าถืกว่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอาครอบครัว เอารูปลูกผมไปด่านะครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ด่าครอบครัวเขา ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชีวิตเขาเลยนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาเลย มันกลายเป็นปมในใจผมมาตลอดนะครับ ลาวก็มีปมในใจเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าถืกว่าทั้งครอบครัวแล้วก็เอารูปลูกไปด่าประมาณนี้พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้เนาะครับว่าผู้ใดว่าเพิ่นเนาะครับ ลาวบอกว่าเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่ด้อยค่าผมนะครับ ลาวก็เลยบอกว่า คำเหล่านั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวผมตลอด สิ่งที่ผมแคร์ที่สุดคือลูกผม มันกลายเป็นปมในใจไปแล้วนะครับ หลังจากที่ FC เห็นโพสต์นี้นะครับพี่น้อง ส่วนมากนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ ทางบ่าวภูไทนะครับ บ่าวจุ้นนะครับ ก็ขอให้กำลังใจสู้ๆประมาณนี้พี่น้อง คอมเมนต์ใดที่ไปอ่านแล้วมันบ่ดี คอมเมนต์ใดที่บ่สบายก็ปล่อยผ่านเด้อ ประมาณนี้พี่น้อง FC ก็เข้าไปให้กำลังใจเนาะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านนี้เพิ่นบอกว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่างน้อยบ่าวจุ้นก็อยู่เคียงข้างผู้ใหญ่บ้านมาตลอด เมื่อคืนเพิ่งเห็นเข้ามาเม้นในไลฟ์สดนะครับ ทุกคนก็ให้กำลังใจนะ เก็บเอาคำดีๆ มาเป็นกำลังใจดีกว่าค่ะนะครับ บ่าวจุ้นนะครับ เพิ่นก็เลยมาตอบว่า เป็นวันแรกที่ผมเข้าไปคอมเมนต์ครับ แล้วก็สติกเกอร์ขอบคุณพร้อมกับหัวใจนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ ก็บอกว่า สู้ๆ นะ อันที่ไม่ดีเราก็ผ่านไป ไม่ต้องอ่านจ้า แม่เป็นกำลังใจให้เสมอจ้านะครับ ส่วนมากก็ให้กำลังใจนะครับพี่น้อง ท่านต่อมานะครับ ก็บอกว่า กำลังใจจากคนรักและหวังดีก็มีเยอะแยะ อย่าท้อ สู้กันไปยาวๆ นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆ เนาะครับพี่น้อง ที่ทางบ่าวจุ้นนะครับ บ่าวภูไทลาวบอกว่า ลาวเฮ็ดงานบ่มีความสุขเลย เพราะว่ามีกลุ่มคนที่ด้อยค่าที่ด่าเพิ่นนะครับ เอารูปเพิ่นไปด่าพร้อม เอาครอบครัวไปด่าพร้อมประมาณนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นมีปมอยู่ในใจนะครับ เพิ่นก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้าประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ อันนี้ก็โดยส่วนตัวผมเด้อพี่น้องนะครับ อันใดถ้าพอให้อภัยกันได้นะครับ ก็ให้อภัยเด้อครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะครับ มันก็แล้วแต่ดุลพินิจ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วก็ตามที่บอกนะครับ ถ้าพอให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันเนาะครับ อันใดผิดพลาดไปก็ให้อภัยกันซะ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ